นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะที่เราทำอารมณ์ เรียกว่าเจริญสติปัฏฐานที่เป็นอารมณ์อยู่เราจะใช้ในขณะเมื่อเรายืนเรายกมือก็ได้การวิธีการยกมือนี้เป็นพื้นฐานของการสอนที่นี่อยู่เป็นประจำเรียกว่าสมินจิเตประสานิเต เราจึงความความสังเกตในเรื่องการยกเรายกแบบไหนที่ครูบาอาจารย์แนะนำไว้เราก็ให้สังเกตคำพูดเนือคำสอนคำแนะนำไว้ในใจของตัวเองและเราจะทำโดยถูกต้อง เมื่อในวิธ,วธีเรายกมือจิตของเราจะไปอยู่ที่ปลายนิ้วมือที่มือกระทบกันยกมือให้เป็นระยะพร้อมนั่งกระดิกนิ้วมือไปด้วย <c oughs> ขาหน้าจะปรากฏอยู่ที่ตรงนั้นรูปหนึ่งในขณะจะยกไปบางทีก็เผลอไปบางทีก็จับได้ บางทีก็นึกคิดไปสิ่ที่อย่างอื่นเพลินจะมีอาการเมื่อยมีอาการขี้เกียจไม่อยากยกเมื่อยจะให้เรารู้ว่าเราจะเดินทางทุกตามอาริยสัจสีคือทุกสมุทัยนิโรธมร การที่เราเห็นมกักรคเราก็เห็นทุกข์เห็นทุกข์ก็เห็นความรู้สึกของการยกมือนั่นเองขณะเราจะมาเกิดอยู่ที่ปลายนิ้วมือหรือกลางใจมือหรือข้อมือของเราเราจะสังเกตอารมณ์เรียกว่าธรรมอารมณ์การนึกคิด ในเรื่องอดีตและในเรื่องอนาคตเราต้องกำหนดปัจจุบันอยู่ที่ฐานกายของความรู้สึกในการเคลื่อนไหวของกายให้เราทำความสังเกตไว้น่าจะวูบหายไปวูบหายไปชั่วขณะหนึ่ง การโบปหายไปก็ขอให้ทำความสังเกตด้วยว่าอารมณ์ที่การนึกคิดหรือจะได้รับรูปอารมณ์การรูปมาแล้วก็ดีหรือเสียงมาแล้วก็ดีรวมลงเป็นธรรมอารมณ์แต่เมื่อเรากำหนดอยู่ฐานกายในกายนเนืองๆเอากายเป็นอารมณ์อยู่ อารมณ์เหล่นั้นก็จะหายพร้อมไปกับความรู้สึกด้วยผูป้ปฏิบัติต้องสังเกตด้วยนะตอนนี้กำลังชุนลมุนไปตามอารมณ์ต่างๆพูดอย่างง่ายๆว่าการนึกคิดนั่นเองทำอารมณ์ก็คือการนึกคิดพรุงจานทั้งตามไม่ตก ตกถึงเพื่นเพื่อนถึงการมราคะพยายามบิาไม่ตกถึงเรื่องความโกรธเก่าแก่ซ้สำซากสำหรับตัวที่ถึงตัวเราได้อยู่ประการหนึ่งความว่งมาันจะาแทรกเข้ามาเพลินไม่ชัดในการยกมือไม่ชัดในการดูจ,จิตอีกอย่างหนึ่งมีความฟุ้งซ่าน เกิดขึ้นในจิตใจของเราส่วนเรียกว่าธรรม,มารมอีกอย่างหนึ่งวิจิตรช้าความลังเลไม่แน่ใจในการปฏิบัติของตัวไม่เป็นไรพอระจับความรู้สึกที่การยกมือได้ความรู้สึกกรณีเป็นตัวทุกข์จะลกสมุทดไทยกวาดล้างสิ่งทั้งหลายดังกล่าวมา จะทำความทั้งเกตต่อไปเพราะการเจริญแนวสติปัฏฐานสี่นี้เราใช้สัมปชัญญะออกมาคือความรู้สึกเมื่อเราคู่แขนเข้ามาเป็นระยะระยะระยะจะเป็นการยืนหรือจะเป็นการนั่งอยู่หรือการนอนตั้งข้อเอาะไว้ก็ได้ แต่ว่าการยกในแขนนะต้องแนบไว้กับกายเราด้วยแล้วลงเป็นระยะระยะพร้อมนั่งการกระดิกนิ้วมือไปด้วยขึ้นก็เป็นระยะระยะพร้อมนั่งกระดิกนิ้วมือไปด้วยเราจะจับความรู้สึกไว้เพียงเนืองๆเท่านั้นเราต้องพยายามคอต่างๆกายให้คงๆ จะปิดตาหรือลืมตาก็ได้เราไม่ต้องเก่งอวัยวะจังร่างกายจนเกินไปถ้ามันฟุ้งซ่านแล้วก็คงจังจิตไว้ที่จมูกสูดลมเข้าไปแรงๆให้เต็มท้องแล้วข้อพายออกตั้งจิตไว้ที่นาสิกข,งขังการกระทบหนังจมูกข้างบนนั้น แล้วก็ยกมือต่อไปการยกมือนั้นเป็นบทของกายเนือง,เนองอยู่เมื่อเราช,ชัดเจนที่กายเนืองือ,งอยู่แล้ว <c oughs> แล้วก็อย่าสะเทือนถึงจิตภายในสวงอกของเรากรเทือนถึงกัน เพราะว่ากายทุกส่วนมันอยู่กับจิตเมื่อกระเทือนถึงจิตในจิตแล้วก็พึงทำความสังเกตสืบต่อไปด้วยหรือเรียกกันเรื่องไงยงก็ว่าหัวใจเราเต้นแต่หัวใจนี่เราเต้นอยู่เป็นประจำการที่เต้นนั้นเป็นหมดทัปนักเือตัดสินของการเรื่องจิตอีกทีหนึ่ง แต่สภาพของจิตหนึ่นเขาแลบไปแล้วพัฒธะแล้วหมดธร,รมนาถึงตัดสินให้ทำบังความสังเกตไว้เพ <c oughs> ื่อการปฏิบัติจะฟังย่อๆพอจับข้อคำพูดเอาไปปฏิบัติเพื่อเอาตัวรอดเท่านั้นครั้งพุทธกาลนั้นก็เทศนาย่อๆพอจำแล้วก็ไปฝึก การปฏิบัติฟังและฝึกกันให้เพึงนเราทำความสังเกตการที่เข้าถึงจิตจะมีอาการเจ็บในส่วงอกมีการตึงเครียดในหน้าอกตึงถึงชจยอยตึงทงกระจาทุกส่วนมีอาการร่างกายวันไหวเหมือนกับเป็นโรคอะไรเกิดขึ้นดิ่งอยู่ดิ่งเต้น ิ่งดูยิ่งดับยิ่งดูยิ่งฟุ้งอะไรมีทุกข์มากจิตใจพุ่งสานมากจูจีจุกจิตลำคาลอะไรตา่างๆพอเวลาเราเข้าถึงจิตแล้วมีการแน่นหน้าอกมีอาการอาเจียนมีการวิตกเรื่องเรื่องเก่าและใหม่วิจารจูจีจุกจิตํำคาญ ไม่มีที่นั่งที่ยืนชีเดียวแต่เราต้องคุมอารมณ์ไว้กับความรู้สึกฐานหนึ่งที่เคยยกมือก็หยุดยกมือเสียถ้าเราสูดลมหายใจพายออกได้เราก็จะหายไปในอารมณ์นั้นเราขึ้นอยู่กับความสังเกตความแยบคายเอตังสันตังปณีตังธรรมชาติ ละเอียดธรรมชาติประณีตเมื่อเราสังเกตตัวที่มัโหนสัมผัสบางทีจิตก็ดิง่งนิ่งเฉยซะไม่เห็นบางทีก็จิตว่างว่างทั้งภายในภายนอกไม่เห็นที่มนโนสัมผัสที่ใจเต้นบางครั้งก็เพื่อเพื่อตดทั้งบน แต่มีนิพิทมีสีสันวันะอยู่ใต้จิตมีเป็นดาวเป็นดวงเป็นดวงสีเป็นดวงดาวดวงเพชรนินจินดาอยู่ใต้จิตแต่เรามองลงมันเหื่อข้างบนอันนี้ไม่ใช่ทางนะเขาเรียกว่าวิปัสณูปกิเลสไม่ใช่แนวทางเพราะสัญญาจะยิ่งเข้าไปเกาะแน่นใหญ่ในเรื่องนั้น เมื่อเราเห็นอย่างนี้แล้วเราพยายามนึกขึ้นมาให้สู่มโนคือที่สัมผัสคือใจเต้นเราดูที่การกระทบกันที่จิตเรียก่ามโนสัมผัสโดยนี่กี่ไหลหนึ่งเรียกว่าจิตมันดิ่งตกลงไปในรูปประชานะรูปประชานก็ดีพยายามประคองยกจิตขึ้นสู่พระไตรลักษณ์ทีนี้จิตที่เราจะเป็นอุปัจจารสมาธิอัปปนาสมาธินั้นจิตมันดิง่งสงบเราพยายามนึก หนึ่งถึงสองไว้แล้วจิตเนี่ยจะขึ้นมาพัฏฐ์คมโนคือทางใจเมื่อพัฏฐ์วุบหนึ่งหายไปเราสังเกตว่าเมื่อเราจับพัฏฐ์ได้อารมณ์แห่งการนึกคิดจะหายไปอารมณ์แห่งการนึกคิดจะหายไปเพราะความรู้สึกวิญญาณมาอยู่ที่มือแล้วเราเพิง่งทัความสังเกตไว้ ดูไปนานๆนดูที่จิตที่ปะะัจจักราดูนานๆนบางทีเราจะเห็นความปะจะัจจักรทะลุออกข้างหลังข้างหลังเราจีนจะถึงกันแล้วจทุ้นชายทอยและปัะญานภากมโนวิญญาณจะออกทางมโนวิญญาณเขามีเราก็สังเกตต่อไป ยกมือก็ดีกระเทือนถึงจิตเดน๋ยวายแลวกขวาก็กระเทือนถึงจิตถ้า,ากว่าเราเข้าถึงฐานจิตแล้วไวไวกับฐานอื่นๆที่เรายืนยกมือมอ,อยู่กระเทือนถึงมือแล้วก็กระเทือนถึงจิตเรายืนกอดออกโดูที่มโนสัมผัสที่จิตยกจิตขึ้นสู่พระใจรักเลย เป็นการว่ยยนเวลาเขาดีท่านี้ก็อาศัยความสังเกตพิจารณาก็คือความสังเกตสัมปะชาะาโนคือความรู้สึกมันมีรู้สึกอยู่เรื่อยในมโนคือการกระทบยากมันเงียบไปเราก็ต้องยกมือตั้งต้นกันใหม่เดี๋ยวก็จับความรู้สึกได้ เมื่อเราทำไปจะเมื่อยมือซ้ายแล้วก็มายกมือขวาเสียมันเบื่อทำไปมปันเบื่อมือขวาเบื่อเรามายกมือซ้ายถ้ามือซ้ายเบื่อเราก็ดูที่กลางใจอกคือที่มัโนสัมผัสคือฐานจิตในจิตเลยเมื่อดูจิตเบื่อมากเราก็มาสูดลมดูลมเสียให้มันสงบจะพักหนึ่ง ถ้าดูลมสงบแล้วเราจะมาดูที่เท้าสัมผัสกับพื้นก็ได้มันมียบโยบอยู่หรือที่ตสัมผัสกับพื้นก็ได้หรือจะมาดูที่จิตที่มโนสัมผัสการกรับศอก,ก็ได้หรือว่าเราจะยกมืออยู่เนืองเนืองก็ได้คำว่าเนืองเนืองให้ความเนืองเนืองความรู้สึกอันนี้ประสานกัน เมื่อเห็นกายนเนืองๆหยุดจากกายก็ดูที่ผัสสะตามทวาวรทางกายเป็นต้นด้วยมโนสัมผัสเราต้องมีความสังเกตไว้เพราะเป็นนาการิโกไม่เหลือการเวลาที่ว่าสันติติโกมารุแล้วนี่เห็นกายในกายเองชัดแล้วเราจะทำความรู้สึกไว้นี่เป็นภาพปฏิบัติท่านอารมณ์ ที่ว่าพระองจงตัดไว้ที่จะตัดอารมณ์หว่าโกจะพิะเวทิคุโนโคจโรโกโ,โสเปติโกวิทยอยทัทงจัตตาโรุติปัฏานาดูก่อนภิสุทังหลายอะไรเล่าที่ซึ่งเป็นโคจรที่เป็นสมบัติของพุทธบิดาที่พิสุทังหลายจะเอามาเป็นอารมณ์อยู่เนืองของพิสุนั้น สติปันสี่นั่นเองจะโตสุภิกเวสุปติติตาวิหาระทะพิสุททั้งหลายพวกเราทั้งหลายนี่แหละจงมีจิตตั้งมั่นในสติปัญสี่นั่นเถิดคำว่าอารมณ์นั้นการที่เคลื่อนไายในกายไปนั่นแหละ สติปัญทาทติเอาฐานกายเป็นอารมณ์กายคู่แขนเข้าก็ดีกายเหยียดแขนออกจาับความรู้สึกของกายก็ดีกายก้มกำหนดใจถอยความรู้สึกที่ใายถอยก็ดีกายเงยที่มีความรู้สึกที่ใชยถอยก็ดีกายเดี่ยวซ้ายมีความรู้สึกดังขวาก็ดีกายเดี๋ยวขวากำหนดทางซ้ายความรู้สึกดางซ้ายก็ดี คูเหยียดเคลื่อนไหวกม้มเหน่อยอันนี้เรียกว่าเป็นสมบัติของพุทธ,ธบิดาที่มีเอาฐานกายเป็นอารมณ์หนึ่งๆอยู่เราจะต้องเห็นความรู้สึกอันนี้หนึ่งๆอยู่เราเพิ่งถึงความความสังเกตว่าเราเมติการไว้จับผิดข้องกายเคลื่อนไหวทุกๆุส่วนเพราะางั้นการจเจริญนิพพานเนี่ย ที่เราจะมีอารมณ์ที่เดินไปเดินมาในวัดวาอารามของเราที่ศูนย์วิปัสสนากรมาามรมฐานแห่งวัดไสรงามธรรมชารามตำบลดอนมัชย์ัฐอธมืองจังหวัดสุพรบุรีเราจะดูกันออกว่าในการเดินจะมีอารมณ์หรือไม่ควบคุมอารมณ์ไว้หรือเปล่าหรือรับลอยอารมณ์ไปถึงอนาคตเราก็ต้องเดินเร็วแหละถ้าเรามีสติปัญญาที่เป็นอารมณ์ควบคุมไว ในการเดินมือไม่แกว่งจนเกินไปเวลายกเท้าขึ้นถึงเราจะเดินเร็วเราก็กำหนดเวลายกเวลาเสือกไม่ทันก็เวลาลงทันเรียกว่าเอาฐานกายเป็นสมบัติของพุทธบิดาที่เป็นอารมณ์ของพิสุเมื่อเวลาเราเดินจงกรมก็มีเช่นเดียวกันกับการยกมือเหมือนกัน ว่าแตะสัมผัสนั้นเป็นฐานฐานเวทนาเวลาเสือกเท้าไปจะมีความวิ่งเข้าถึงสู่อกเหมือนกันถึงฐานจิตเหมือนกันเราสังเกตดูกายเรามันมีสองสองเสียงอยู่เป็นสองแถบถ้าเราเดินเสือกไปแถบหนึ่งเราจะเห็นชัดในแถบหนึ่ง เมื่อดินไปแถบหนึ่งเราจะเห็นชัดไปแถบหนึ่งเสือกไปแถบหนึ่งพ่อกายแล้วมันแบ่งเสีย่ยงกันวิญญาณพอกันคนแถบเป็นตาเนี่ยมันคนละข้างคนละประสาททั้งทางใจก็เหมือนกันทางลิ้นมันก็มีสองครองสองแถบเพราความอยากมันจึงไม่มีความสิ้นสุดและทางใจก็เหมือนกันทางกายก็เหมือนกันรวมกันถ้าหากว่า เรายืนอยู่เราใช้กิริยาบทได้รอบตัวทีนี้การเรายกมือมันก็ขึ้นแถบหนึ่งเหมือนกันยกมือซ้ายก็ขึ้นแถบซ้ายยกมือขวาก็าขึ้นแถบขวาทางมโนสัมผัสทางจิตก็ขึ้นสองแถบเหมือนกันมีความรู้สึกทั้งสองข้างและจะเสียวถึงใจถอย และหน้าผากบุบวับแต่ว่ามันทำให้ใจเราวันไหวสะทกสะเทือนสะทกสะท้านขุนลุกขุนพองสยองเกล้าวอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าการเจริญวิพนานนี่มันเจริญทางทุกข์เอาทุกข์อันนี้แหละเข้าไปละสมุทยัยคือกิเลสเผู้ปฏิบัติพึงสังเกตต่ตอไป ถ้าเราเข้าด,ดูจิตมากๆมันอาจจะมีภาพหลอกภาพหลอกภาพหลอนทำให้เราหลงผิดทางกรรมเก่าในชาตินี้หรือในอดีตชาติมันจะเกิดขึ้นมาเราจะเห็นภาพนิมิจในการกระทำความชั่วของตัวเองไว้ทั้งหมดพระราชาสัญญาเนี่ยมาลบในชาตินี้ทั้งหมดต้องขึ้นมาลบสัญญาให้หมด ในอดีตชาติเราก็ขึ้นมาลบสัญญาเสียเราเอาจิตในจิตดูจิตในจิตนั่แหละอารมณ์หกก็จะหมดไปมีรูปอารมณ์เป็นต้นเพราะเราถานจิตในจิตนั่นเป็นอารมณ์เราต้งสังเกตดูในขณะมอผัดสะเรียวกว่ามโนสัมผัส การกระทบอยู่ภายในภายในจิตของเราพอาเราจะเพราะว่าที่จิตเรานี่มันเกิดขึ้นเป็นขนาดหนึ่งขนาดหนึ่งเขาขึ้นขณะหนึ่งเขาขึ้นเป็นระยะระยะทุบทุบทุบเป็นตอนตอนเมื่อเรากําหนดจะได้ง่ายเพราะมันเป็นวักเป็นตอนกันแต่หากว่าเราไม่ได้กําหนดมันติดสืบเนื่องกันสันญิมันสืบเนื่องของจิต ถ้าเรากำหนดก,ก็จริงๆมันเป็นวักเป็นตอนมีความเสียวหายไปมีความรู้สึกหายไปเสียวหายไปความรู้สึกหายไปให้เราเพิ่งทำความสังเกตไว้ที่นี้เราเอาจิตในจิตเป็นอารมณ์เมื่อดูจิตมากขึ้นทำอารมณ์มันจะเกิดเกิดเป็นบุญญาเป็สังขารขึ้นเดี่ยวกาสที่รู้ไม่ทันเนี่ย เลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวเลี้ยงสัตว์นานาชนิดต่างๆเอาเป็นวักเปนเกณฑ์ต่างๆเมตตาเกิดขึ้นเราต้องอยังรู้เหมือนกันเมตตาภาเสียอารมณ์ด้วยโดยมากเราจะมีความเมตตานี่เรียกว่ธาธรรมอารมณ์มีความเมตตาเราพาเสียอารมณ์เป็นบุญญาเป็นสังขาร ท้งขานปรงแต่งในเรื่องบุญทำให้เราเสียอารมณ์เหมือนกันแต่ว่าเราดูจิตมากๆม,มันก็ต้องเกิดนะทำอารมณ์เกดก็เกิดไปเราก็อยู่เราต้องหลบเข้าตามฐานนะปัจจุบันเรียกว่าตามฐานเนึ่งๆง,งานประพฤติการปฏิบัติมีปัฒนากรรมฐานไม่ยากที่เขาทำยาก ก็คือทําให้เข้าใจเรื่ความจนานาญของผู้สอนและไม่ได้ปฏิบัติรู้เห็นนั่นแหละก็เลยกลายเป็นของยากเพราะว่าตัวไม่รู้ไม่เห็นการสอนผู้อื่นเจ้าผู้อื่นจะงยิ่ง,งยากใหญ่แต่ความจริงเพียงมีการยกมือก็รวมลงแล้วเรียกว่าการฝึกจิตหรือฝึกวิญญ,ญาณกายวิญญ,ญาณน,นั้นในสามัญจิเตปสาทิเตะก็วางไว้ ในที่สุดที่อัตามาภาพบรรยายขยายธรรมมาและพระคุณเจ้าในโรงธรรมภา,าคสาราที่ศูนย์นิพพากรรมฐาแนแห่งวัดไยงามธรรมธารารามตำบลดอนมะสังอำเภอเมืองจังหวัดชุมพบุรีแห่งนี้ขอให้ท่านอยู่ก็อยู่ยังมีความสุขไปก็ไปยังปราศจากความทุกข์โศกโกครคภัยไข้เจ็บเพื่อที่สุดแห่งกองทุกข์ด้วยกันทุกท่านเทิด